สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้า วี แปดสิบแปด ค่ะกระบะเกรด A สาขาลาดบัวหลวงทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะจินนี่มีรถกระบะเข้าใหม่สวยๆ มานำเสนอให้กับคุณลูกค้าทุกท่านได้รับชมกันนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามจินนี่นะคะ ทางช่องทางนี้เลยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดโอกาสในการอัปเดตรถเข้าใหม่และโปรโมชั่นดีๆ ไว้นำเสนอให้กับคุณลูกค้ากันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็น Toyota Hilux Vigo Champ นะคะโฉมปี สองพันสิบสี่ นะคะ ตัวนี้นะเป็นเครื่อง วี เอ็น Turbo นะคะ กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ เป็นโฉมตัว G นะคะ หรือตัวท็อปนั่นเองนะคะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ เชื้อเพลิงดีเซลนะคะ คันนี้เป็นรถสีเดิม บอดี้เดิม เครื่องเดิมเลยนะคะ การันตีได้เลยว่าอุปกรณ์ทุกชิ้น อะไหล่ทุกชิ้นยังเป็นของโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะจ๊ะ อ่าสำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะคะ มีญาติมีเพื่อนมีคนสนิทนะคะ คนรู้จักต้องการซื้อรถนะคะ มองหารถกระบะเกรด A นะคะ ดีๆ ไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะคะ อย่าลืมนึกถึง วี แปดสิบแปด สาขาลาดบัวหลวงนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามจินนี่ได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง สี่ เก้า หนึ่ง หก นะคะ จินนี่ประจำอยู่ที่สาขาลาดบัวหลวงนะคะ ยินดีช่วยทุกคันทุกอาชีพนะคะ ดันทุกเคสเลยนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดก็สามารถซื้อรถกับเราได้นะคะ เอกสารในการจัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ท่านใดไม่สะดวกขึ้นมาเซ็นเอกสารนะคะ โทรแจ้งจินนี่เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราทักแชทแอดไลน์สแกนเอกสารส่งมานะคะ ถ้าเกิดว่าอาอาชีพของท่านเอกสารของท่านครบนะคะ เข้าเงื่อนไขของไฟแนนซ์นะคะ จินนี่จะให้ท่านนะคะ โอนจองเข้ามาแล้วก็จะส่งเจ้าหน้าที่ไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ท่านถึงบ้านเลยนะคะ บริการทุกขั้นตอนนะคะ ด้วยใจนะคะ จนกว่าท่านจะได้รถเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะมีในส่วนของกันชนท้ายให้ด้วยนะคะ ยางอะไหล่แม่แรงนะคะ ทาง วี แปดสิบแปด ของเราตรวจสอบให้มีครบทุกคันนะคะ รถที่ออกจาก วี แปดสิบแปด ไปนะคะ จะครบทุกคันเลยนะจ๊ะอ่ะมาดูในส่วนของภายในนะคะ คันนี้นะภายในจะเป็นสีครีมนะคะ เป็นผ้านิ่มๆแบบนี้นะคะ เป็นอ่ะ กระจกเซ็นทรัลล็อกนะคะ เป็นระบบไฟฟ้านะคะ ห้องโดยสารจะกว้างนะคะ เหมือน Fortuner เลยนะคะ รุ่นนี้นะ อ่ะภายในสีครีมตัดด้วยสีดำสวยมากๆเลยนะคะ จะบอกว่าห้องเครื่องจริงๆนะคะว่าแจ่มมากๆนะคะสำหรับคันจริงคันนี้นะ เจ๋งสุดอะบอกเลยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ควบคุมการทำงาน ได้ตรงนี้เลยนะคะ กดควบ กดการทำงานได้เลยนะจ๊ะคุณลูกค้า อ่านี่ตรงนี้นะคะ เลือกเพลงเบาเสียงหรือเพิ่มเสียงนะคะสามารถง่ายๆเลยนะคะ อ่าในส่วนของ ซี ดี เอ็ม พี สาม ใช้งานได้ปกตินะคะ ตรงนี้นะสามารถเชื่อมต่ออ่าสมาร์ทโฟนได้เลยนะคะ ตรงนี้นะกดมีสายเข้าสามารถกดรับกดวางตรงนี้ได้เลยนะคะแอร์นะคะ ปรับ manual นะคะแอร์เย็นนะคะ รุ่นนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เป็นเกียร์กระปุกนะคะ คุณลูกค้านะ คันนี้ไม่ใช่เกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์กระปุกนะคะ ราคานะคะ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะสำหรับท่านที่มีประวัติเครดิตดีนะคะ คันนี้สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ หรือท่านจะเลือกผ่อนนะคะ ที่ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ คือผ่อนเดือนละ หกพัน กว่าบาทนะคะ เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ รถทุกคันของเรารับประกันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีจมน้ำอย่างแน่นอนนะคะ คันนี้มากันด้วยราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าออกรถได้ทุกอาชีพจริงนะคะ เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ติดแท็กซิ่ง ติดแบ็คลิสต์ ติดล่าช้า ติดค้ำนะคะ ทุกเคสทุกปัญหาสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ คนที่ติดประวัติเครดิตคือรถนะคะ ไม่สามารถซื้อเป็นชื่อตัวเองได้นะคะ แต่สามารถกู้ร่วมและค้ำได้นะคะ ยังไงท่านเข้ามาปรึกษาอ่ากันได้เลยนะคะ ขออนุญาตปรึกษาเป็นเคส by เคสนะคะ แต่จินนี่จะยินจะช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ จนกว่าท่านจะได้รถไปใช้งานนะคะ คุณช่วยเราเราช่วยคุณนะคะ ต่างคนต่างฝ่ายต่างแฮปปี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ